อายหนักมาก สาวเกือบโดนผ่าตัด เหตุเซ็กทอยด์ติดแหง็กคาก้น โชคดีที่แพทย์ล้วงออกมาได้ ลั่น ไม่ซื้ออีกแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแสนอับอาย ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ใจกลางกรุงลอนดอน เป็นเรื่องของโรซี่ซันชายวัย ยี่สิบเอ็ด รู้สึกเสียใจอย่างมาก เพราะว่าเธอได้เสียบของเล่นซิลิโคนที่วัดจากปลายถึงฐาน สิบจุดสาม ซอมอ และกว้าง สี่จุดสี่ ซอมอ เข้าไปในช่องทวารของเธอ เพื่อเฟซไทม์กับแฟนหนุ่ม ปรากฏว่ามันเกิดความ และปรากฏว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้น เมื่อมันติดอยู่ข้างในและไม่สามารถเอาออกมาได้ อ้าว ทำไงล่ะทีเนี้ย เธอใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการพยายามเอาออก แต่ยังไงมันก็ไม่ออก ในที่สุดเพื่อนที่อยู่ด้วยก็ต้องส่งเธอไปโรงพยาบาล แพทย์ได้เอ็กซเรย์แล้ว โชคดีที่สามารถเอาออกมาได้โดยไม่ต้องไปผ่าตัด โรซี่กล่าวว่า เมื่อคุณมีรักทางไกล นี่ก็ถือเป็นเรื่องราวสุดคลาสสิก ตอนนั้นน่ะ ฉันโทรเฟซไทม์กับแฟนหนุ่ม และเราคุยเรื่องอะไรกันเล็กๆน้อยๆ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้น ฉันจึงลองเสียบมันดู ซึ่งปรากฏว่าฉันรู้สึกว่ามีเสียงดัง มันจะต้องหลุดแน่ๆ เอื้อมมือไปแต่มันไม่มี มันไปไหน ฉันตกใจมาก ฉันก็เอื้อมมือไปควานบนเตียงว่ามันคงหล่นอยู่บนเตียง แต่ปรากฏว่ามันไม่หลุดออกไป แต่มันหลุดเข้านี่เอง มันไม่ได้เจ็บปวด แต่ฉันใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในการพยายามเอามันออก แต่มันก็ไม่ออก ฉันก็เลยต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าถ้ามันอยู่ในนั้นน่ะ มันก็จะเสี่ยงกับอวัยวะภายใน คุณหมอได้เอ็กซเรย์ดู และปรากฏว่ามันติดอยู่ข้างใน เธอจึงต้องสวมถุงมือ แล้วก็ทาสารหล่อลื่นเป็นจำนวนมาก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เธอก็ล้วงออกมาได้ สุดท้ายเธอบอกว่า ฉันเปิดใจลองทำสิ่งต่างๆ แต่ฉันจะไม่ซื้ออะไรแบบนี้อีกแล้ว เธอเก็บเรื่องนี้ไว้ตั้งนาน จนกระทั่งเธอตัดสินใจโพสต์ออกมาเพื่อเตือนใจใครหลายๆคนที่คิดจะทำแบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมติดตามกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ มีที่มาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ